สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องแชมป์ออโต้คาร์ แชมป์ออโต้คาร์ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพของชาวสุราษฎร์ธานีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ปั๊มแชมป์ออโต้คาร์ครับ วันนี้ครับ ผมมีข้อมูลเด็ดๆ ข้อมูลความรู้ข่าวสารดีๆมาฝากให้กับทุกคนอีกเช่นเคยแน่นอนครับ วันนี้ครับเจอกันในหัวข้อ มีเทคนิคอย่างไรในการดูเล่มทะเบียนว่าเล่มทะเบียนนั้นเป็นเล่มทะเบียนแท้หรือเล่มทะเบียนเทียม เพราะอะไรครับ เพราะว่าใบคู่มือจดทะเบียนเล่มนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ที่ทุกคนจะต้องทราบ รู้และก็เข้าใจว่าในเล่มนี้มันระบุอะไรไว้บ้าง เพราะมันสำคัญมากๆครับ เพราะว่ารายละเอียดรถที่ท่านซื้อเนี่ยมันจะถูกบันทึกอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องดูเป็นจุดสำคัญว่าเล่มทะเบียนเนี่ยเป็นเล่มทะเบียนแท้หรือเล่มทะเบียนเทียมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนที่จะดูหน้าแรกก่อนเลยโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ทางด้านนี้นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบคู่มือจดทะเบียนเนี่ยก็จะเป็นเล่มสีฟ้าๆแบบนี้ใช่ไหมครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะระบุว่าเลขทะเบียนรถเป็นเลขทะเบียนอะไร แล้วเราก็เปิดมาดูด้านในนะครับ หน้าแรกด้านในเนี่ยก็จะเป็นใบรายการจดทะเบียน วันจดทะเบียนของรถเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่ เช่นคันนี้จดทะเบียนเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2535 ตอนนี้ก็ปี 2564 ก็รถคันนี้ก็มีอายุมาก็ 20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เลขทะเบียนรถบพ 8919 ซึ่งตรงกับด้านหน้านะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประเภทรถยนต์ รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล รย มันจะมีวงเล็บทุกคนเห็นไหมครับ มันจะในวงเล็บทุกคนเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่ารย3รย3เนี่ยก็คือลักษณะก็คือจะเป็นกระบะบรรทุก มันจะมีรย1รย2แล้วก็รย3รย1เนี่ยก็จะเป็นรถเก๋งรย2เนี่ยก็จะเป็นรถโดยสารรย3เนี่ยก็จะเป็นรถกระบะรถบรรทุกนะครับ สีรถเป็นสีอะไรอันนี้เป็นสีเทานะครับ ก็ดูว่าตัวรถของเราตรงกับในเล่มที่ระบุไว้หรือเปล่า เลขตัวรถทุกคนดูมันจะระบุไว้ในตัวรถ แล้วก็ระบุไว้ในเล่ม ทุกคนก็ไปดูครับว่ามันตรงกันไหม แล้วก็เลขเครื่องยนต์เลขเครื่องยนต์เนี่ยก็จะอยู่ใน ทางด้านฝากระโปรงด้านหน้าในห้องเครื่องยนต์มันจะมีแต่ละรุ่นมันจะอยู่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ทุกคนไปหาดู แล้วก็ มาดูในเล่มว่า เลขเครื่องยนต์กับเล่มเนี่ยตรงกันไหม อันนี้คือง่ายๆแปลว่าทุกคนคงทราบแล้วก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาให้จุดสังเกตสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยก็คือเล่มทะเบียน1เล่มเนี่ย ถ้าว่ามันเป็นเล่มแท้เนี่ยนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะดูได้จากหน้า 16 ครับ ไปดูหน้า 16 กันนะครับ หน้า 16 เนี่ยมันก็จะแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีการเสียภาษีแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีใช่ไหมครับ ขนส่งเนี่ยก็จะพิมพ์เอกสารออกมานะครับ ในเรื่องของการเสียภาษี มันจะพิมพ์ไม่เป็นบรรทัดหรอกนะครับ ทุกคนในเรื่องของการเสียภาษีเนี่ยมันจะพิมพ์ไม่เป็นบรรทัด แต่ละปีเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่มันจะ เรียงกันเป็นตับเหมือนกันหมด เรียงกันเป็นตับอย่างสวย เหมือนกันหมดเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพิมพ์ในขนส่งเนี่ยทั่วๆไปแล้วนะครับ คือแต่ละปีแต่ละปีแต่ละบรรทัดเนี่ยมันจะดูอิเล็กเคขะเหมือนกับเล่มเนี่ย มันจะดูอิเล็กเคขะมันจะไม่เรียงเป็นตับสวยงาม สมมุติว่าสีเนี่ย สีของหมึกเนี่ยมันก็จะต้องเป็นสีแบบว่าเข้มบ้างจางบ้างเฮ้ยแต่ถ้าเรามาดูว่า วันเสียภาษี2ปี ปีที่2ปีที่3ปีที่4ปีที่5ทำไมตัวหนังสือเนี่ยหมึกเนี่ย มันเหมือนกันหมดเลยแล้วมันก็เรียงสวยงาม นี่ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่เลยนะครับนี่คือเป็นจุดสังเกตสำคัญจุดหนึ่งเลยนะครับ คือถ้าเป็นจากขนส่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นหมึกที่เข้มบ้างจางบ้าง พิมพ์สลับกันไปห่างบ้าง ชิดกันบ้าง พิมพ์ห่างๆบ้างติดๆกันบ้างอะไรแบบนี้ครับ นี่แหละครับที่ขนส่งเนี่ยเขาจะพิมพ์ในลักษณะอย่างนี้หน้า16นะครับทุกคนลองไปเปิดดูเล่มของท่านดูนะครับ ถ้ามันเรียงกันเป็นตับเล่มหมึกเนี่ยสีเดียวกันหมดเลยว่ามันไม่ใช่ละ อันนี้เป็นจุดสังเกตสำคัญจุดหนึ่งเลยครับ ว่าเล่มเนี่ยเขาทำมาหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเหมือนเล่มนี้ครับ เป็นเล่มแท้แน่นอนครับ และอีกจุดหนึ่งครับของเล่มทะเบียนที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองสังเกตดูครับก็คือหน้า18หน้า18เนี่ยมันจะระบุทั้งหมดเลยนะเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ เรื่องของการดัดแปลงสภาพรถเขาไปเปลี่ยนชื่อมาเขาไปเปลี่ยนเครื่องยนต์มา อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปลงเล่มนะครับ ซึ่งเขาจะลงไว้หน้า18เพราะถ้าไม่ลงเล่มหน้า18เนี่ย เวลาท่านไปตรวจสภาพหรือต้องการที่จะโอนกรรมสิทธิ์รถเนี่ย ท่านจะทำไม่ได้ครับ มันจะโอนไม่ได้ครับรถคันนี้มันจะโอนไม่ได้เพราะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องตรงกัน รถคันนี้กับหน้า18เนี่ยมันจะต้องตรงกันครับ การดัดแปลงสภาพรถการเปลี่ยนสีรถ การเปลี่ยนเครื่องยนต์รถมันจะขึ้นอยู่ในหน้า18ทั้งหมดครับ หน้า18กับตัวรถเนี่ยจะต้องตรงกันครับนั่นจึงจะถือว่าเล่มทะเบียน เป็นเล่มแท้ครับ เป็นจุดสังเกตหนึ่งครับ และจุดสังเกตสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือ ในเล่มเนี่ยมันจะมีเลขชุดอยู่แต่ละหน้าทุกหน้าเลยนะครับมันจะมีเลขชุดอยู่ตรงหัวมุมเนี่ย มันจะมีเลขชุดอยู่ตรงหัวมุมตรงกลางทุกคนเห็นไหมมันจะมีเลขชุดอยู่นะครับ ทุกหน้าเนี่ยจะต้องมีเลขนี้อยู่ ตรงบริเวณขั้นกลางของเล่มทุกหน้านะครับทุกคนลองเปิดดูนะครับทุกคนลองเปิดดูในเล่มของท่าน หรือเวลาท่านไปดูรถหรืออยากจะซื้อรถนี่คือเป็นจุด สำคัญที่สามารถดูได้ ทุกหน้าครับจะต้องมีเลขชุดนี้อยู่ เป็นอีกจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เล่มนั้นเขาทำมาหรือเปล่าครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับที่จะให้ทุกคนได้ดูได้ทราบแล้วก็ได้พิจารณาดูก่อนที่ท่านจะซื้อรถ ว่าเล่มทะเบียนนั้นเป็นเล่มทะเบียนที่ถูกต้องหรือเปล่าเป็นเล่มทะเบียนที่เขาปลอมแปลงมาหรือเปล่านะครับผมคิดว่าข้อมูลวันนี้ครับคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และสำหรับนี้ครับผมขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมรับฟัง คลิปข้อมูลข่าวสารดีๆของทางเพจแชมป์ออโต้คาร์มาโดยตลอด ถ้าท่านครับไม่อยากที่จะพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆความรู้ดีๆและก็การรีวิวรถสวยๆจากเพจแชมป์ออโต้คาร์ของเราอย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าท่านใดประสงค์ที่จะสอบถามข้อมูลหรือปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านสินเชื่อไฟแนนซ์รถยนต์มือสองก็สามารถที่จะโทรมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ แชมป์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการทุกท่าน ด้วยความยินดี สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ทุกเวลาครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อเราจะมีกำลังใจในการที่จะ ทำคลิปดีๆมามอบความรู้ให้กับทุกๆท่าน สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ